หันมองหน่อยใจ
เย้ นี่คือการเดินทางครั้งแรกของเรานะคะ อาจจะไม่ได้รีวิวสถานที่โปรโมทแต่อย่างใด แต่อยากจะเก็บความทรงจำไว้บรรยากาศดีๆไว้ เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะว่านี่คือการเที่ยวครั้งแรก
พ่นควันไหม
สักปีหนึ่ง เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงซีรีส์เกาหลีเลย กินพุงกลาง โอเคนะครับ 1 2 3
นี่เหมือนอยู่ในช่องฟรีซเนี่ยดูดิ
อยู่เฉยถ้ายืนอยู่เฉย
ได้ไปอันนี้ก่อนเลยเดี๋ยวพี่ตาม
เรามาเดินเล่นกันข้างล่างนะคะ โห เป็นอะไรที่แบบว่าอากาศดีมาก
ข้างล่างสวยมาก เพลงแพนหน่อยครับแพนมีไหนครับเพลง
วันถัดไปเราก็ไปต่อกันที่พระราชวังเคียงบอกนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า แต่บรรยากาศที่นั่นนะโคตรหนาวเลยทุกคน มันไม่ได้หนาวธรรมดานะ มันหนาวสุดๆเลยอะ
เอ้าฮิตแท็กไง
พอเที่ยวพระราชวังเสร็จนะคะ เราก็มาต่อกันที่งานเลี้ยง ก็จะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ความสำเร็จของเราที่เราได้เที่ยวต่างประเทศนะคะ ครั้งแรก ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลย เพราะการฉลองครั้งนั้นก็เป็นวันเกิดของเราด้วย
มีด้วยจ้า
ทีมไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาครับกรุณาลุกขึ้นยืนโชว์ตัวด้วยครับ
ควันออกปากเลยค่ะ อุณหภูมิติดลบไม่รู้นะคะว่าลบเท่าไหร่ นะคะ โอ้ยสวยมาก นะ ไปแล้วค่ะ จะขึ้นรถบัสแล้ว บ๊ายบายแล้วเจอกัน และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่จอยชอบมากเลยนะคะสวนสนุกเอเวอร์แลนด์เป็นสวนสนุกของเด็กๆเลยใช่ไหม ก็มาเที่ยวอยู่ที่เนี่ยเป็นวันๆเลยแหละ อากาศหนาวมากแต่ก็ความสนุกก็ทำให้เราลืมความหนาวไปเลยใช่ไหม ไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไง สวยมาก โอ้เด็กน่ารักเลยอ่ะ ตัวละกี่แสนนั่น สวยมาก จอยรู้สึกอย่างหนึ่งเลยนะคะทุกคน ว่าแบบ ทำไมนะเขาถึงชอบเที่ยวต่างประเทศกัน เพราะมันคือการเดินทางที่มันได้บรรยากาศที่มันแปลกใหม่ แล้วมันก็เป็นความสุขที่มันจะเกิดจากการเดินทางเนาะ เป็นอะไรที่แบบ ทำให้เราเติบโต เรียนรู้วัฒนธรรม บรรยากาศการใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากใช้เลยอะ ก่อนกลับเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมียงดงที่ช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีแล้วนะคะ นี่ พักก่อนนะคะ กินก่อนนะ น่ากินมากเห็นร้านเล็กๆนะแต่อร่อยมาก ให้ดู อ๋อ อร่อยสดน้ำร้อนๆ วันนี้ให้พี่แป้ง
มีเกี๊ยวซ่านะครับ เมื่อกี้โดนเพชรเป้ง motivate ไปนะครับ สุดยอดมาก
ก่อนกลับนะคะ เราก็มาอยู่กันที่ N Seoul Tower ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วที่เราจะบินกลับเมืองไทยนะคะ ก็เป็นวันเกิดของจอยด้วย มีประโยคนึงนะคะที่พี่กั้งพูดไว้ยังจำได้ถึงทุกวันนี้เลย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่โซลทาวเวอร์นะครับที่กรุงโซลวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันนี้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ perfect อากาศก็ดีมากนะครับ นอกจากวันนี้จะเป็นวันที่เราเที่ยวทริปเกาหลีใต้นะวันสุดท้ายเนี่ยวันนี้ยังมีโอกาสพิเศษนะครับ เป็นวันเกิดของน้องจอยด้วยนะครับแต่วันนี้เราจะมา อวยพรวันเกิดให้น้องจอยน้อยกันนะครับ ก็ ขอให้น้องจอยนะครับมีพลังนะครับ มีสติปัญญานะครับ ในการทำเป้าหมายใหญ่ของเราสองคนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ อนาคตหลังจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เที่ยวเล่นเหมือนคนอื่นๆนะครับ แต่อนาคตเนี่ยเราจะได้ใช้ชีวิตเหมือนที่คนอื่นๆเขาไม่ได้ใช้นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ เจอแต่คนดีๆ คิดดีๆนะครับ สมความปรารถนาทุกเรื่องเลย อืม
ความรู้เดี๋ยวก็ลืม แต่ความทรงจำอ่ะอยู่กับเราตลอดไป เจอกันคลิปหน้านะคะ สแกนดิเนเวียค่ะ บ๊ายบาย